ลูกแล้วนะเอากิ่งมันมาปลูกไม่ได้เอาปลูกจากเม็ดเนาะ อืมเพื่อนเลย ไม่ได้ถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรเพื่อนๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายหรอกปีนี้ยายก็ยังไม่ได้ ตามเจน ไปเดินเล่น
Da.
อืม
YouTube.
อืม
Schließen es runter. Zu sexy.
หมดว่า เมีย เมียเซ็ก เมียเซ็กซี่สุด
Du. Das ist gut, ist gut genug, ist gut.
ไม่
Ja, <laughs> ist okay.
ไอ้คิดทักดู ดูดิ
Ist okay.
มีเซ็กซี่
Okay, Schluss, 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 Palau, Palau.
ไปเดิน ก็แฟนยายก็บอกว่า เขาบอกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube Facebook อะไรนะเหมือนกับว่า เอ่อ คนเขาเรียกอะไรนะเวลาคนใส่ไม่ใส่เสื้อหรืออะไรเกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ย YouTube มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันปิดหรือว่าอะไรนะ <laughs> มันปิดกั้นหรือว่ามันปิดกฎของเขานะแฟนยายบอก YouTube ปิดกั้นปิด <laughs> ยายก็เลยว่าทำไมก็บอกว่ามันเซ็กซี่เกิน ใครเซ็กซี่ก็บอกว่ายายไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นหรือพูดจริง <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมก็บอกว่ายายน่ะตอนมามาเมื่อกี้เขาบอกว่าระวังเอ่อเป็นไข้ไม่สบายนะเขาว่าอย่างเงี้ยคือไม่ได้ใส่ดูเขาแฟนยายแกจะ อากาศมันเย็น เนาะทีนี้ยายมาทำงานมาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรมันร้อนยายเพิ่งถอดเสื้อออก <laughs> เออเพิ่งจะถอดเสื้อออกมันร้อน เนาะ อากาศเอ้ยลมเย็นสบายเลย แต่ว่าถ้าไม่ทำงานมันจะออกหนาวไปหน่อยแต่ทำงานไปก็เหงื่อออกเนาะ ดูมันขึ้นใหม่สวยเนาะ <laughs> หญ้า ดูดิ ขึ้นอันนี้ขึ้นจากเม็ดนะ ไม่ใช่หญ้าอันเก่า ไม่ใช่หญ้าจาก เอ่อจากรากอันเก่านะ ขึ้นขึ้นใหม่ ขึ้นดีจังเลยฝนตกมา
Du machst zu da.
โอเค ไม่สนใจเลยอาหารอย่างดี นู่น สนใจ ใบไม้ ใบหญ้า อาหารอย่างดีไม่กินนี่อาหารเม็ดออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นว่าไม่สนใจมั้งก็เลยมาอยากโชว์ อยากกินโชว์ ได้นะพลานะต้นใบหอยก็พูดเชิญ นี่กูด
Ja, ja, dort bei Moi.
เนี่ยนี่เวิร์กลี
Aber die hält nichts aus.
อ่า พี่เหมือนมาดึง อ่าหญ้าตากแห้งเอาไว้ให้กระต่าย แน่นมากเลยนะเนี่ย
Da muss jetzt jeder Handgriff fotografiert werden.
อืม นานหกโมงแล้วเพื่อนๆ มาเดี๋ยวยายจะ เอ่อ ปลูก เอ่อ ผักชี นี่ เขาปลูกผักชีแถวหนึ่งก่อน ไม่ได้ปลูกหรอกหวานหวานโรยโรยทิ้งไว้ ยายโรยทิ้งไว้ในนี้ขึ้นมา น่ะหมดเห็นไหมขาดตอนเลย อันนั้นแก่หมดแล้วนุ่น อันนี้ถ้ามันมันอยู่มันก็พอกินแล้วผลสุดท้ายตัวทากกินหมด แล้วก็หญ้าขึ้นเต็มยายดูแลไม่ไหวเนาะ ถ้าไม่มีหญ้าก็ยังได้พอเห็น ถ้ามันอยู่ในหญ้าอย่างนี้ ตัวทากมันกินหมด นี่ไง นี่ วันก่อนยังเห็นเยอะเลย อันนี้มองไม่เห็นละ นี่ผักชี เนาะ เห็นไหม ถ้าตัวนั้นหมดตัวนี้ก็ได้กิน วันนั้นที่ยายถอนหญ้าเห็นเยอะเลย อันนี้หายหมดเลย ก็แสดงว่าตัวทากกิน ที่ยายมาดึงดึงหญ้าวันนั้นเห็นตั้งเยอะ อันนี้ไม่เห็นเลย นี่แหละยายจะโรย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 ไว้ตามร่องนี่แหละ เอาดินดินดินกลบไว้ ทีนี้ก็ เดี๋ยวถึงเดือนตุลาก็ค่อยปลูก เอ่อ กระเทียมเนาะ กว่าจะถึงนั้นอันนี้ก็ได้กินพอดี ต่อไปได้ยายสลัดโตยายก็จะเอาสลัดมาปลูกเนาะ ไปเอาหมวกมาใส่ <laughs> มันร้อน ไม่ได้ตั้งใจจะมา ไม่ได้ตั้งใจจะมาไอ้นั่นหรอกนี่ จริงๆนะ จะมาเก็บแค่พรุน จะเก็บแค่พรุน จะเก็บแค่มะเขือเทศ นี่แหละ อย่างนี้แหละเพื่อนๆ เข้ามาแล้วก็ออกไม่ได้ วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้ สวยนะลูก สวยนะลูกโอ้ยดูนี่วอลนัทก็ร่วง โอ้โห โอ้ยร่วงหมดเลย เฮ้ย เห็ดออกแล้วเพื่อนๆนี่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ เฮ้ย ดูที่เห็ดมันอยากออกมากเลย ฝนตกนิดเดียวก็ออกแล้วเนาะ มาชะเง้อดูเห็ดแครอทด้านนี้มันออกไหม ที่ยายเคยเก็บเห็ดแครอท <laughs> ต้องได้ตัดออกแล้วต้นวอลนัทตอนนี้ปีก่อนนู่นยายขึ้นไปตัดตรงยอดว้าประมาณห้าปีที่แล้วโตมากเลย เนาะยายตัดตรงนั้น ดูดิจะได้ตัดออกแล้วเนี่ยมันดูดิ อยู่ติดบ้านเกิน ตัดกิ่งเชอรี่ออกแล้วเนี่ยจะได้ตัดต้นวอลนัท ไหนๆก็มาทางนี้แล้วเดี๋ยวไปดู องุ่นกัน นี่นะคะ กำแพงบ้านยาย ยังไม่ได้ มีคนบอกว่า ตัดให้ตัดกีวีออกปลูกอะโวคาโด โอ้ยเนาะเพื่อนๆ มันทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ทุกอย่างเนาะเหมือนบ้านเราเห็นไหมล่ะมันปลูกแอปเปิลได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันปลูกไม่ได้บางคนก็บอกให้ปลูกทุเรียนปลูกมะม่วงอะไรอย่างนี้ มันปลูกไม่ได้ทุกอย่างหรอกเพื่อนๆถ้าปลูกได้ทุกอย่างมันไม่เหลือหรอกยายก็ปลูกไปแล้วเนาะ อืม นี่ องุ่นตัวนี้ เดี๋ยวจะเอากิ่งใส่ กระถาง ถ้ามันอร่อยนะเดี๋ยวรอชิมก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูองุ่นแม่มดยายก็ยังไม่ได้ปลูกหรอก ที่ยายหอบมาจากเมืองไทย นิ้วแม่มดนะ นี่กีวีเล็กนะคะ ที่ยายเคยถ่ายให้ดูนี่ อันนี้ก็หอมอร่อยเหมือนกีวีเลยดีอีกไม่ต้องกินกินทั้งเปลือกเลย นี่ องุ่น โอ้นี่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 เริ่มมาแล้ว ถามว่าปลูกกี่ปีได้ได้กินองุ่นนะ บางทีปีหนึ่งก็ได้กิน เพราะว่าเราเอากิ่งที่มันมีลูกแล้วนะเอากิ่งมันมาปลูกไม่ได้เอาปลูกจากเม็ดเนาะ เริ่มแล้ว ตัดใบยังไม่เสร็จเลยองุ่นจะสุกแล้ว นี่เพื่อนๆ เห็นหรือเปล่าสีม่วงมาก่อนเพื่อนเลยนะดู นี่ใบรอบสอง ตัดใบยังไม่หมดเลยองุ่นจะมาแล้ว นั่น เอ้ย ไรเม็ดไรเม็ด โอ้ อืมเพื่อนเลย ไม่ได้ถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรเพื่อนๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายหรอกปีนี้ยายก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เนาะไม่ค่อยได้พวกผลไม้ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหรอกเพื่อนๆ อากาศมันดีมั้ง ปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้ฉีดยงฉีดยาอะไรหรอกเนาะ อืมอุ้ยนี่มันหนักเพื่อนๆยายต้องไปหาเห็นไหมมันหนัก อู้เดี๋ยวยายไปหาเชือกมาปลูกก่อนนี่อันเก่าที่ปลูกไว้ที่ผูกไว้ มันมันลูกเยอะเกินนี่ มันไอ้นั่นโอ้ยเดี๋ยวไปหาอะไรมาผูกขึ้นก่อน มันหนักเกินเพื่อนๆมันลูกเยอะ โอ้ย ดูดิ โอ้ย สะออนไหม สะออนกับยายไหม <laughs> ผลไม้อันนู้นผลไม้อันนู้นหมดก็กินอันนี้ผลไม้อันนี้หมดก็กินอันนั้นผลไม้อันนั้นหมดก็กินอันนู้นเริ่มมาจากตั้งแต่สตรอเบอรี่นะ ทีนี้ก็จนถึงวันที่กลับเมืองไทยเลย เนาะเดือนอะไร อ่า พฤษภา ปลายเดือนพฤษภาเนาะสตรอเบอรี่สุก กินตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาจนถึงเดือนพฤศจิกา เนาะมีผลไม้ให้เรากินตลอดเลย พอถึงเดือน พฤศจิกาเราก็กลับเมืองไทยเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำหาอะไรกินก่อน ไป คิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยต้าด้วยนะคะ ลูกกุหลาบมันขึ้นมาใหม่เนี่ย